สีเรนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
สัพเพ กาเม จรูเปกิริสี อารตเตจันตลิเกวิมา เน ทีเประเทจะธัมเม ติทันตาสันติเกยัง สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ทังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณัง นามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสาเพ อุปาทว นามามิสิรสาอาหังเตสังฆังจะสังฆังจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสาเพภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติ ภาเวนะสัทธาโสติ ภวันตุเต
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจา
ทายุโกภวะ สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรา ปะทาหินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทา หินาปะทา หินานิกาตา เทวานโนเอวะตวาวิชโยโหหิจยาตุจยมังคะเลอปราชาต สุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมังปทากินา ปทากินังมโนกัมม ตาปรัมปัสสะปฏิตานันยังพลังอรหันตานัน
และท่านที่มีเกียรตินะครับที่ทางเจ้าหน้าที่ได้เชิญไว้นะครับ รวมฤาษีโลกด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับของ พ่อปู่ใหญ่มหามุนีเทพนะครับนายกสมาคมเมตตามุนีศิลป์นะครับนายกสมาคมฤาษีแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็รวมฤาษีโลกนะครับอันนี้ขออนุญาตนะครับที่ประกาศ ขอเรียนเชิญชุด
ครับผม ประเคนครับ ขออนุญาตออกด้านโน้นเลยครับผม